นะสำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับตอนนี้แอดมินโอละหนอสทโออยู่ที่สาธารณสุขอำเภอเฝ้าไร่นะครับนี่ เมื่อนี้กับเพื่อนมีบุญมีงานเนาะแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับเป็นอัดวิดีโอไว้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้แอดมินถึกบล็อก Facebook อยู่นะครับอ่ะนะเดี๋ยวจะอีกมือสองมือจะลงให้มึงวันนี้ที่ถ่ายก็จะเป็นวันพุธนะครับวันพุธที่ 9นะครับวันพุธที่9นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่มา อ่ะ นี่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเฝ้าไร่นะครับจังหวัดหนองคายนะครับ นี่เมื่อนี้เพิ่นมีบุญมีงานเนาะเขาเลย มาร่วมบุญกับเพิ่นนะครับมาร่วมบุญกับเพิ่นนี่โควิด 19 ยังวิกฤตนะครับรวมพลังช่วยหมอพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์นะครับแล้วก็ งดเหล้าเข้าพรรษานะครับ มาอุ้ย ท่านนายอำเภอมา สวัสดีครับ ท่านนายอำเภอเฝ้าไร่มาพอดีนะครับ นี่ทางนี้ก็ผ่านต้นเงินต้นทอง นะครับ บรรยากาศดีครับนี่ ด้านหลังมีศาลาด้วยนะครับ เพิ่นจะเป็นเลี้ยงพาเพนพอดีนะครับพี่น้องเพราะว่ามันสวยในจักหน่อยละนี่ครับ ทีมงานแม่ครัวนะครับนี่ตำบักหุ่งปกๆอยู่
ว่าไงคะคุณสท
จ้าสวัสดีจ้าโอ้แม่นกแม่นกแม่นกมา ทำของกินแซ่บๆให้กิน จ้า ได้ติดตามเพื่อนมาเดี๋ยวหมอมิวมาเพื่อน นี่ฮะทีมงานของเราตำบักหุ่งปกๆโคกใหญ่ มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างเมนูวันนี้
นึ่งค่ะ
ลูกชิ้นนึ่งจ้า
ส้มตำแล้วก็ ขนมจีนน้ำยาป่า
จ้า ได้กินฝีมือแม่นกแล้ว จ้า
ผงชูรสเยอะสิ
<laughs> ยังไงก็นัวยังไงก็แซ่บ
นะครับจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อมีองค์ประกอบสำคัญ
ครับวันนี้เรามาที่ สาธารณสุขอำเภอเฝ้าไร่นะครับเป็นการทำบุญอาคารใหม่นะครับ
สามส่วนดังนี้นะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ
แล้วก็ทำบุญผ้าป่าด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ท่านนายอำเภอเฝ้าไร่จะพาตักบาตรนะครับ
ผู้ที่ ตักบาตรนะครับ ก็ต้องเตรียมใจให้พร้อม ข้อนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะว่าบุญที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ใจของผู้ถวาย ท่านแนะนำให้รักษาเจตนาให้บริสุทธิ์ทั้งสามคณะ ในขณะที่ก่อนถวายก็ตั้งใจเสียสละอย่างแท้จริง ขณะถวายก็มีใจเลื่อมใสถวายด้วยความเคารพ หลังจากถวายแล้วต้องยินดีในทานของตัวเอง จิตใจเบิกบาน เมื่อนึกถึงทานที่ตนเองได้ถวายไปแล้ว การทำใจ
มา
ให้ได้ทั้งสามขณะดังกล่าวนี้นับว่ายากมาก เพราะมีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่อาจทำให้จิตใจ นะครับ ของเราเศร้าหมองขณะใดขณะหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจด้วยตัวท่านนะครับก่อนถวายว่าเราได้เตรียมของมาแล้วว่าตั้งใจเสียสละอย่างแท้จริงนะครับ ถวาย อย่างเลื่อมใสด้วยความเคารพ นะครับ และยินดีตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะส่งให้เกิดผลบุญผลกุศลนะครับ ของที่เตรียมมาเหลือไม่เป็นไรนะครับ ใส่ถุงให้พระคุณอาจจะถวายพระคุณเจ้านำไปมอบให้กับผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะครับ ท่านพระครูนะ เจ้าคณะอำเภอท่านได้ความเมตตาพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ ท่านไปที่ไหนพบ ไปบิณฑบาตมีของมีขนมนะครับ ไปหยิบถุงที่เหลือเอามาใส่เลยเอาไปถวายพระคุณเจ้าพร้อมกันถุงใสนะ เชิญทุกท่านนะครับ ที่อยู่ด้านล่างได้เตรียมของที่จะ ทำบุญตักบาตรนะครับ อันนี้คือก็จะเกิดอานิสงส์ที่แท้จริงนะครับ ที่เราได้ตั้งใจมาทำบุญในวันนี้นะครับ และที่สำคัญสิ่งของที่เราถวายจะต้องได้มาด้วยความสุจริต ไม่บิดเบียนนะครับ ผู้อื่นให้เดือดร้อน และที่สำคัญนะครับก็คือเหมาะสมแก่พระภิกษุนะครับ ที่เราได้ถวายนะครับ อันนี้คือก็จะเป็น บุญกุศลที่เราได้จากการ ตักบาตรในวันนี้นะครับ เชิญเลยนะครับ ท่านที่อยู่ข้างล่างกำลังเดินทางขึ้นมานะครับ นะ ก็มาใส่บาตรนะครับ วันนี้ท่าน ประธานบริหารโรงพยาบาลวิสัยเวชนะครับคุณหมอมิวนะครับ ก็กำลังร่วมทำบุญใส่บาตรวันนี้นะครับ ขอให้บุญกุศล
ค่ะ
หนุนนำให้ทุกท่านที่
สาธุ
มาร่วมทำบุญวันนี้นะครับ
โส อหังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนะนะ มิหังนมการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาปันตรายาปิวินาสันตุ
ก็เป็นการทำบุญนะครับ แล้วก็ถวายต้นผ้าป่าด้วยนะครับ
เต
ที่
สาธุ
สาธารณสุขอำเภอเฝ้าไร่นะครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธัมมาสสวาคาตาเสวะเทนิธนโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธิสีรติสิโนนะโมโอมาตยารัตสรัตนาตยาสสาธุปังนะโมโอมัทธาติตาสตาสวะตุตยาสวินะโมการาปภาเวนะวิคาจันตุปัตตวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิ เอชวา เสปนาจะปารานังปันติกานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารโมตมังปฏิโลกเตสวาโส
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนาเพียงน้อยนาสมบูรณ์นะครับ <coughs> สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับแอดมินโอละหนอสทโออยู่ที่โรงเรียนบ้านนาเพียงน้อยนาสมบูรณ์นะครับ พี่น้องมาเยี่ยม ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 นะครับเพิ่นกักตัวอยู่นี่เนาะก็จะเป็นศูนย์พักคอยของโรงเรียน นาเพียงน้อยนาสมบูรณ์นะครับนี่ ก็จะมีป้ายของคุณหมอมิวนะครับคุณหมอมิวเดี๋ยวจะมามอบน้ำนะครับทันตแพทย์หญิงดรจิดาภาสุนทรธนากุลนะครับ <coughs> มาพร้อมกับทีมไทยหนองคายไม่ทิ้งกันนะเดี๋ยวมามอบน้ำนะครับ แล้วก็มา แตกกันแซวสะอยู่เนาะเจ้าหน้าที่อสม แล้วก็ผู้ปกครองแล้วก็อาจารย์ที่ดูแลศูนย์อยู่นะนี่คุณหมอไหมจากพี่สายเวชนะครับ มา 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 จ้ามามามา <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาเยี่ยมครับอาจารย์ <laughs> อาจารย์ก็มานะครับ มีนักเรียนเขาติดอยู่ในนี่เนาะ ครับผมท่านอาจารย์
ก็เลยมามอบน้ำ
มามอบน้ำอ๋อมาด้วยกันมาด้วยกันพอดีครับ นี่มาจ้าเพิ่นกระเตียงให้กับของกับข่าวอยู่นี่ <coughs> นะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปก่อน มาถ่ายรูปมาให้กำลังใจมาเยี่ยมนะครับ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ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  <coughs> อ่ะไป <laughs> มามามา เรามามอบน้ำ
คุณหมอมิ้วพร้อมทีมงานมามอบน้ำให้ เป็นกำลังใจเบื้องต้นไว้ก่อน
สีน้ำเงินคือกันเนาะ
กล้องคุณหมอนะครับ หนึ่งสอง รูปหนึ่งครับหนึ่งสอง
อันนี้คือรักษา
โอเคขอบคุณมากครับเอาคุณเลยครับไม่เลยค่ะ
อ๋อ